นี่ครับมาอยู่กับมังกรเพชรมาไม่ย้ายครับเออมังกรเพชรเป็นลูกของใครตา เป็นลูกผู้ใดครับ
ของป่าเงินบ่
อืม
แม่วัดเหือไปของไผ
ลูกมังกรเงิน
อ๋อลูกมังกรเงิน
ลูกมังกรเงิน มังกรเงิน เป็นลูกผู้ใด
เอ้าเป็นลูกไผ
เป็นลูกป๋าเงิน
เป็นลูกป่าเงิน
ครับ วันนี้แม่ควายออกมาจากคอกไหน แม่ควายเพิ่นอยู่ไสแม่ควายนี่แม่ของนี่ครับ แม่ของมังกรเพชร
บ้านเสียติ๊กบ่เหรอ
เออ
อยู่บ้านลุง
ตามีข้อมูล แต่ว่าตาไม่ได้เก็บข้อมูลไว้เยอะ ที่นี่แหละราจะไล่ข้อมูลให้ทุกคนฟังครับ มังกรเพชรเนี่ยเป็นลูกของมังกรเงินเนาะกับแม่แฝดแม่แฝดน่ะเป็นลูกของแม่บุญมี
จับนิ่งๆลูกนิ่ง
แม่บุญมีเนี่ย
นิ่ง
ใส่กับโคชสารบ้านลุงติ๊กเนาะก็เลยได้เป็นแม่แฝดครับ เหมือนไหลผลไปผลมาให้ทุกคนได้เห็นครับแล้วก็
ๆจ้า
ส่วนมังกรเงินครับ ทุกคนก็จะรู้จักดี ตาจากบอวามังกรเงินมือนั่นเพิ่นซื้อขายในราคาที่ส่งมอบจักบาท จักบาท
มันเท่าไรผม
ไปเชียงรายวันนั้นน่ะ ของเสียที่อยู่เชียงราย
แม่งว่า
ค่าตัวอยู่ที่ แปดล้านบาท
แปด
ครับที่นี่ก็
แปด
เป็นตัวแรกๆครับที่ออกจากบ้านลุงติ๊ก อันนี้คือไปเอามาจากบ้านลุงติ๊กเลย
ฮ้อน
นี่เอามาจากบ้านลุงติ๊กเลยครับ
ให้แล้ว
ช่วงนั้นเอามาว่าท่านยังไงเนาะตาเนาะ
บ่ครับ
เอาแม่ยายไปอยู่ไกลๆตาเนี่ยให้ตาพิจารณาให้พี่น้องฟังเนี่ย
ยังบ่ทันยายยายสูงกว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ยายได้ยื้อเบิ่งแล้ว
ตามาเมื่อนั้นเป็นยังไงอธิบายความรู้สึกให้ฟังหน่อย
โอ้ยมันก็จ้อยคักแล้วก็เป็น
อืม
โอ้ย
มันจอยมันบ่เป็นตาเอา มันบ่สวย
เอามาล้างออกมาพัดออกเดี๋ยวจังเป็นตัวกล้วยขึ้นมาได้
เออ
อาจังสมราคา
บันนี้ชอบบ่
ชอบครับ
ตอนนี้เป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวนี้มักหลาย
เกี่ยวหญ้าเมื่อยบ่
ก็เมื่อยเจ้าหางว่าแม่กัดกล้วยบ่ได้กินคือผมบ่ต้องกิน
โอ้โถ
คือกัน
แม่นี่หลี
เขาเศร้าจักชั่วโมงดี
แปด
จากโมงดิ
เก้าโมง
ผมสิกินข้าวนี่สิบ่บ่มีเวลาครับ
แปดโมง
บ่มีเวลา
บ่มีเวลาเลย
ครับจะขวบแล้วไปนี่ครับ
ก็เที่ยงแล้วผมก็จังได้กิน
ซื้อซื้อตายังก่อน
จักปีแล้ว
พอเซ็งครับ
พอพอ
พ่อเชง
ชูศิลป์นะมงคล
พ่อชูศิลป์นะมงคลครับ
ชื่อเล่นๆพญายเซ้ง
พอเซ้ง
จ้า
พอเซ้งพอเซ้งนี่คือพอเซ้งเนาะ
ครับ คือเป็นจะตั้ง
จัก
ภาษาไทย
จัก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 ปีแล้วก็ครับ
เจ็ดสิบสี่ปี
เจ็ดสิบสี่ปีครับ เกี่ยวหญ้าให้ควาย
มือละสามโลด
มือละสามโลด
จ้า
นี่อยู่กับพี่วัดเลยอืมเป็นมังกรเพชรตัวสวยมากเนาะตาเนาะ
ครับครับ
ครับ มาอยู่นำเป็นอะไรหูป่ะครับ
โอ้ยหู
ฮู้บ่เป็นหยังบ่เลี้ยงอันนี่ฮู้เพราะปันหยังนี่ตอนนี้ล่ะควาย
ครับ
ได้ลงไปนอนน้ำมันห่าวยามคือมันสิแลนมันห่าวนะ
เราอยู่ผู้เดียว
เราอยู่ผู้เดียวน่ะก็ได้ลงไปเล่นน้ำกันก็มาดมมาแล้วก็แล้ว
ครับ
ต้อง
ค่าตัวที่ได้มาในรอบ ห้า เดือนอ่ามีการซื้อขายส่งมอบกับอ่าลุงติ๊กเนาะกับทางอ่า เฮียวันนี้เฮียคนอยู่เบื้องหลังเนาะไม่ได้อยู่ในงานวิดีโอของเราเฮียมานิดเนาะ
เฮียมานิดศรีสามารถจ้า
ไปขอแบ่งมาอยู่ค่าตัวอยู่ที่หนึ่งกิโลเนาะสำหรับความสูงตอนนี้ตาสูงเท่าไหร่แล้วให้ตายืนใกล้ๆให้แน่นี่สูงเท่าไหร่เราพี่วัดครับ
มันต้องร้อย
ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ครับแล้วก็อายุตาว่าจักปีแล้ว
ยี่สิบสองเดือน
ยี่สิบสองเดือนครับยังบ่ทันได้สองปีดีเนาะ
ยังบ่ทันได้ฮอด
นี่
สองปี
ตาพี่วัดให้ให้ให้ตาจูงควายบ้างแน่นี่ผู้อยู่น้ำซุมือผู้นี่น่ะเด้ออาบน้ำนี่ใส่สบู่แชมพูบ่ตา
มันกำเหล็กเนี่ย
ครับ
ตอนว่าใหม่ๆเนี่ย
เออ
มันอยู่เพียเขาวันจะ
เออ
บ่ได้ใส่แชมพูบ่ได้ใส่แฟซ่าอีหยังจักเทีย
ใส่หยังแน่ครับ
บ่ได้ใส่ใส่น้ำเออใส่น้ำฉีดแล้วก็ล้างเอาลงน้ำอาบน้ำ
ปีหน้าเป็นยังไงตาเว้าให้ฟังแน่
มันก็สิใหญ่คักอยู่เนี่ย
มาลูกมามังกรเร็ว
ตาจับให้แน่
เร็วจับใกล้ๆแน่
ใกล้แล้วแล้วครับนี่มังกร
อ้าวไม่ได้บอกแต่บ่เป็นเด็กน้อยก็ได้
ครับสำหรับมื้อนี้หลานลาก็สิเอาให้มาเบิ่งครับเดี๋ยวงานวิดีโออาจจะเป็นทางการแล้วตาต้องมองกล้องทางพุ่นเด้อนู่นทางกลครับมีกล้องครับ
อวยไปอวยไปอวยไป
เรื่องเป็นราวเดี๋ยวจะมาอัปเดตตลอดทุกสองเดือนครับส่งต่อให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศอยู่ที่ฟาร์มของเขาชื่อฟาร์มอย่างก็ครับ
ประสบสุข
ฟาร์มประสบสุขค่ะ
สุขฟาร์มพิกัดของเราตั้งอยู่ที่
บ้านหนองตูบตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
อยู่อำเภอบรบือของเฮาครับจังหวัดมหาโอ้ควายบรบือหลายเด้อขี่น้ำไห้ขี่น้ำทางอันเลี้ยงน้ำไห้เนาะครับน้ำไห้น้ำ
หลายกับบ่งามยังซี่
เนี่ย
<laughs> อันนี้
อันนี้งามหลายบ่แม่
แม่นงามหลายของยายต้องงามกว่า
แม่มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีกับอยู่โทรศัพท์พุ่นละ
กลับมาตากลับมาครับมากลับมากลับมา
มาจูงมาแกไปไกลกล้องปะนัน
อ่ะเบอร์โทรครับพี่วัดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดสองสามศูนย์ครับ
ครับโอเคโอเค
จับบ่ดีนี่มันสิบ่งาม
พอ เห็นบ่ครับทรงตัวสวยมื้อนี้ตาเลี้ยงควายว่าตามาจังไหนก็ขันจักสิบปีถอยหลังนี่คักหลายเป็นบ่ตาบ่มีแบบ
ขึ้นได้เจ็ดสิบปีนี่โอ้ยเดี๋ยวมันนั่นนั่นคักๆคนแล้ว
ครับ
เอาลูกเอา
ตอนนี้ก็บ่ให้ขาดเรื่องหญ้าเนาะตาเนาะ
บ่ขาดครับบ่ขาดบ่ขาด
อาบน้ำหายพร้อมเลี้ยงดี
ผมแต่มันบ่กินนี่ผมตลาดเลี้ยงเลี้ยงเจ้าอย่างผมบ่ย่าน
ครับ
แต่วิทยานี่เป็นไปบ่ได้เลย
ครับตานี่สู้มากๆเลยยิ่งเราเห็นแล้วโตวันโตขึ้นใหญ่เร็วเนาะตาเนาะ
ใหญ่เร็วใหญ่เร็ว
ครับใหญ่เร็ว
ผมนี่ผมไม่ยอมใหญ่เร็วเนี่ย
ครับ
สมผู้อยู่กับมันเนี่ย
ตาประกันให้เลยว่าปีหน้าสูงท่วมหัวแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตากะสิต่ำลงไปก็นี่อีก เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆจื้อไว้
ฮะย่ำให้ย่ำไปเกี่ยวย่ำไม่เมื่อยให้บ่
บักคักมันทางให้ฮอดบ่อยากเว้ากัน
เออ
ให้ให้เมีย
เอาเครื่องเครื่องตัดหญ้าเห็นพี่วัดบอกว่า เครื่องตัดหญ้าไม่มีเสียงเป็นแผงโซลาร์เซลล์ติครับคือจังได
ครับ
คันฮ้อนคันเออคันแดดหังหังเกี่ยวเร็วติตา
เร็ว
เออ
คันแดดอันนั่งไถไปพ่อปัน
นี่ย่ำเกี่ยวหญ้า
นั่งเอาเลย
ตาว่าถ้า
จ้า
ตาว่าถ้าเกี่ยวหญ้านี่อันจังไดก็
เอานิ่งๆลูก
นั่งไปเลยครับ
นิ่ง
ไม่ได้เสียเงิน
เออบ่ได้เสียกันอีกแล้วก็ช่วงจะได้เป็นรถนี่ก็ใช้สิบบาทแล้ว
ตอนแรกกี่ดีป้าขอตัวพี่น้อง ขอตัวพี่น้องครับป้าบ๊ายบายตาเห็นแน่พูดบ๊ายบายเห็นแน่
ๆบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พูนบ๊ายบายกล้องพูนน่ะบ๊ายบาย
ให้น้องจุงเขาโฮมครับได้แล้วเสร็จแล้วบาย
ไปขอบคุณค่ะ ไปไป